คุณพี่ คุณพี่ขอเสนอหน้าแล้วคุณพี่ <laughs> วันนี้เรียกพี่ วันหน้าเรียกใหญ่
พี่คือเก่าตลอดไปตลอดไป
ครับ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  ครับผมเช้านี้ผมจะเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเนาะพี่น้องเนาะว่า ไทยกรุงศรีสกลนครหมู่บ้านกรุงศรี ตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครหมู่หนึ่งจะมาเฮ็ดบุญกฐินของหมู่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ หมู่หนึ่งนี่เพิ่นพากันม่วนก่อนแหละพี่น้องเต้นตั้งแต่ตี 5แต่ เครื่องเสียง ดนตรีของหมู่เก้ายังบ่ทันได้พร้อมนี่พี่น้อง เฮ็ดได้บัดนี้เต้นได้ดอกก่อนพี่น้องเอ้ย เต้นแบบบ่มีเสียงดนตรีเลย สรุปแล้ว หมู่เก้านี่บ่ได้ตื่นนอนบ่นี่บ่มีเสียงเลย เครื่องเสียงก็บ่มีเลยพี่น้อง <laughs> หมู่หนึ่งนี่ม่วนก่อนเนาะพี่น้องเนาะหมู่หนึ่งนี่เต้นในดอกเลยพี่น้อง นี่กำลังเตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะกำลังเตรียมตัวเนาะ คาดว่าคนสิหลายอยู่ละมั้งพี่น้องนี่หรือว่า สิน้อยส่ำใดสิหลายส่ำใดก็ถามมาเบิ่งนำกันพี่น้อง หรือว่ามันม่วนส่ำใดหรือว่ามันสิบ่ม่วน มาเอาบุญนำม่วนแล้วครับเนาะ ม่วนม่วนเพิ่นว่า <laughs> มาเอาบุญนำกันนะพี่น้องเด้อที่นี่ สกลนคร บ้านกรุงศรีตำบลนาเพียงพี่น้องเอ้ย อำเภอกุสุมานเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนกบม่วนกบ <laughs> คุณครูเต้นหน่อย จัดหน่อยจัดหน่อย